สวัสดีค่ะ Mewika ในหน้าบ้านๆมาแล้วค่ะ ใครที่หาที่ดินแปลงเล็กอีกหนึ่งแปลงที่นำเสนอนะคะ300 วาโฉนดคุดแดง300 วาค่ะนะคะ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้เขาจะห่างจากถนนธนรัตน์เพียงแค่3 กิโลเท่านั้นเองนะคะ อยู่ซอยหลัง เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียมนั่นเองค่ะ วิวเห็นวิวเขาใหญ่ สวยงามค่ะนะคะ ถนนตรงนี้กว้าง 8 เมตรนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ แล้วก็ไม่เปลี่ยวด้วยมีเพื่อนบ้านนะคะ จะให้ดูเพื่อนบ้านหลายหลังเลย แล้วก็ที่มีอยู่นี่นะคะ ทยอยซื้อไว้จะหมดแล้วนะคะ ก็เป็นคนกรุงเทพทั้งนั้นเลย แล้วที่สำคัญนิสัยดีทุกคนนะ ซอยนี้คัดคนอยู่ <laughs> คัดเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่สำคัญนะ นี่เวลาที่เราจะอยู่เราก็ต้องดูผู้คนที่จะอยู่เป็นเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ แปลงเล็กสุดในตอนนี้ก็คือ300 วาค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆแปลงนี้เลย300 วา ตำบลหมูสี อยู่ในเขตเทศบาลเลยนะคะ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สูงจากระดับน้ำทะเล 369 เมตรโดยประมาณนะคะ ห่างธนรัตน์ 3 กิโล ห่างตลาดนัดท่าช้างอนามัยโรงเรียนกิโลครึ่งนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายลาดยางตลอดสายนั่นเองค่ะ ทำรั้วคาวบอยไว้ให้นะคะ ก็ใครที่อยากจะซื้อปลูกบ้าน แปลงเล็กๆ แนะนำมาดูแปลงนี้นะคะ300 วาก็แปลงนี้ 2,625,000 บาทนั่นเองนะคะ แปลงเล็กเหลือแปลงน้องนุชสุดท้าย น้องนุชสุดท้ายนะคะ ลองแวะมาดูค่ะ 0994929197 นะคะ ใครที่อยากได้ที่ดินปลูกบ้านแล้วก็ไม่เปลี่ยว ไม่ไกล แนะนำแปลงนี้ค่ะ ที่สำคัญวิวสวยด้วย เนี่ยช้าช้าหมดนะ เหลือน้อยแล้วนะคะ ถ้า 300 วาเหลือแปลงเดียวนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็มีเหลือ 1 ไร่อีก 1 แปลงเท่านั้นเอง ไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เดี๋ยวพบกับเมย์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ